2 วิธีใช้งานเทรนไลน์แล้วกราฟมีแรงไปต่อ 1. เทรดตามเทรน 2. รอ breakout แล้วเทรดตาม EP นี้จะยกตัวอย่างรอ breakout แล้วเทรดตามเป็นยังไง โอเค ยกตัวอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ H1 ได้มีแรง sell จบเป็น PA sell ตรงจุดนี้นะคะ และมาดูใน Time Frame M5 กราฟก็มีแรง buy ขึ้นมา เราตีเทรนไลน์ใน Time Frame M5 ค่ะ ก็จะเห็นว่า M5 แท่งนี้ค่ะ ได้จบเป็น PA Sell M5 และตัดเทรนไลน์ลงมา ตรงนี้แหละค่ะ ที่หมายความว่า breakout แล้วเทรดตาม โอเคไหมคะ เขา breakout trend line ลงมาแล้วนะคะ เราสามารถเข้าออเดอร์เมื่อ M5 จบเป็น PA Sell ตรงนี้ได้เลยค่ะ SL ตามที่เรารับไหว หรือมา SL ที่โซนปลายไส้แท่งที่เป็น PA Sell ได้นะคะ และกราฟก็มีแรงลงมาค่ะ เราสามารถตีเทรนไลน์ลงมาแบบนี้ได้นะคะ จะสังเกตว่ากราฟขึ้นไปที่โซนต้านเทรนไลน์ใน Time Frame M5 แล้วเขาก็มีแรงลงมาเรื่อยๆค่ะ หมายความว่ากราฟมีแรง sell ค่ะ สามารถมา TP ที่รับซ้ายมือตรงนี้ได้ หรือตามที่เราพอใจได้เลยนะคะ โอเค และในรูปนี้ค่ะ จะยกตัวอย่างในขา buy ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ H1 มีแรง buy จบเป็น PA buy H1 และกราฟย่อลงมาค่ะ เรามาดูใน Time Frame M5 จะเห็นว่ากราฟอยู่ต่ำกว่า Trend Line ใน Time Frame M5 หมายความว่ากราฟมีแรง sell อยู่นะคะ พอเพื่อนๆมาดูใน M5 แท่งนี้ค่ะ เขาจบเป็น PA by M5 สามารถ break out trend line M5 ตรงนี้ได้ อันนี้นะคะหมายความว่ารอ break out แล้วเทรดตามก็คือตรงนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจำไว้นะ สามารถมาเข้าออเดอร์เมื่อ M5 ตรงนี้จบแท่งนะคะ และก็มา SL ที่ปลายไส้ของ PA buy แท่งนี้ได้ โอเคไหมคะ และกราฟก็มีแรงขึ้นไป TP เรามา TP ที่ต้านซ้ายมือได้ หรือถ้าเราดูแรงกราฟหน้างาน ตรงแท่งเทียนแท่งนี้สามารถยืนเหนือต้านตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ถือต่อไปได้เลย ตามที่เรารับไหวนะคะ โอเค อันนี้แหละค่ะก็คือการประยุกต์ใช้ เทรนไลน์ เส้นเทรนไลน์ในหน้างานจริงนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเอาลงให้ดูเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ